ของพ่อใหญ่เน่าอะครับใส่อหย่างแน่หน้าเฮา
มีแต่ยอดดอยครับปีนี้
ปีนี้เนาะเอ้า
ครับ
ลองเว้าความแตกต่างเลยว่าลักษณะแปลงสาธิตที่ใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์ก็ได้เฮานี่ มันเป็นไงในเขาเฮาต่างกันจังได
ทางเก่าคือมันมันงามมันเสมอกัน
มันไข่อยู่อันของปีนี่
ครับเออ มันเม็ดเม็ดเขาเนี่ยมันก็สิผิดกันคือ มันสิเม็ดใสกว่าอันนี้สิเม็ดใสกว่า
อืม
เม็ดใสกว่านั้นสิเม็ดดำครับเคมี
อ่ะของส่วนของยายใส่ปุ๋ยเคมีนี่ใส่อีหยังแน่
ใส่อันยูเรียกากระต่าย
นะครับเราประสบปัญหาบ่ในหน้าเฮานี่
มันอยากเป็นไอ้หน้าปีก็คือธรรมดาเนาะรัด
อืม
พอพัดอันเอานี่ละว่านหน้าฝังนี่ละเป็นไห้เบิ่งตอนบ่ถอกมันหยังนี่
ใส่ใส่อีหยังในใส่บ้านจักเทื่อนี่ปุ๋ยนี่
สามเทือเทือที่สามนี่ก็เศร้าซื่อนี่
สามเทื่อ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหยังในหน้าเฮา
มันบอกมันเป็นใบแหมๆแดงๆลงเลยนี่
มันเป็นโรค
เออเป็นโรคครับ
อืม
เนี่ยเป็นโรคยอลงตายลงเลย
ยาลงเลย
อ่า นี่จังสิ
อืมงอลงนี่คืออาการที่มันตาย
นี่ครับนี่อาการมันตายเม็ดเขามันก็ฉีดสีดำ
ดำ อืม
อืม
ของชาวบ้านหัวหัวหมู่แปดของผมนี่ ให้หันมาใส่ปุ๋ยชีวภาพซะครับเพราะปุ๋ยเคมีนี่ทำให้ดินเสีย มันสิบ่ดีครับขันปุ๋ยไอ้ยอดดอยนี่ปุ๋ยจุลินทรีย์ของเพิ่นนี่สิดีครับเบิ่งห้องเขาก็ได้ครับครับของเพิ่นสิใส่มานี่ครับนี่
มันก็แม่นอีหลี
ขอฝากซะครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเล็ก
อ่าตำบล
ตำบลเหนือ
อำเภอ
อำเภอเมือง
ครับจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
นะครับ
หมู่สิบบ่เอาบ่
หมู่สิบบ่ครับ
จ้า
ครับ
เว่าพื้นตะพานมานี่ก็โดยมากก็พื้นที่แถวนี้มันเป็นหน้าดินเข้มหลายเข้มเข้มจนเฮ็ดหน้ากินบ่ได้
อืม โอ
เริ่มตะเกลือตะพอตะแมวมา
้ ครับผม
ต่อมาก็เลยมาปรับปรุงขึ้นเพิ่นก็ปรับพื้นที่ขึ้นมาก็เลยมาใส่ปุ๋ยเคมี
อ่า
เออใส่ปุ๋ยเคมีต่อมานี่มันก็ก็ได้ผลแดอยู่หรอกแต่ว่ามาเปรียบเทียบแล้วกับปัจจุบันนี่มันเป็นแบบว่ามันทำให้ดินเสื่อมดินแข็ง
ครับผม ครับผม
ใส่เคมีนี่
ครับอ่ะครับ
ต่อมานี่มามาถือเอ่อช่วงนี้ปัจจุบันนี่มันเป็นใส่จุลินทรีย์เข้ามานี่ เป็นปุ๋ยชีวภาพนี่รู้สึกว่าการเก็บเกี่ยวหรือเป็นหมากเป็นน้ำหนักนี่รู้สึกว่าดีเทียบเปรียบเทียบกับเคมีแล้ว
ของของของเพิ่นมันสิมันสิแหล่ขึ้นเลย
คู่ขี้กันมา